วันนี้กลับมาอีกแล้วใน Roblox ซึ่ง เบิร์ map cook burger เพื่อเท่ง เมื่อกี้อ่านลงไปวะ โอเคเริ่มหมดเลย วันนี้ผมเพิ่งเล่นนะดูจากเงินผมที่อยู่สูงสุดมาเพราะผมเพิ่งเล่นเมื่อกี้นะ จริงๆเล่นมาสามสิบปีแล้ว เออแต่กูเพิ่งอายุสิบขวบนี่วะ สวัสดี เกมนี้เล่นไงดี มันไม่เคยเล่นใช่ไหมเออว่ะ ยิงได้ เนี่ยแหละสวงสวรรค์ลาก่อนท่านผู้ชม อ้าวทำไมกูไม่ตายวะ เพื่อ ผมจะเป็นแผนกย่างเนื้อเปิดเสียงเพลงดีกว่าแม่งเหงาชิบหาย เออค่อยดีขึ้น ลิขสิทธิ์ไม่สน เดี๋ยวแต่เบาหน่อยก็ได้ เดี๋ยวช่างกูแบน ผมจะเป็นแผนกทอดเนื้อเพราะผมฟาร์มเงินจนตอนนี้ผมขี้เกียจฟาร์ม เออ แล้วก็เป็นคนทิ้งขยะไปในตัวแต่แบบกูต้องเป็นคนหน้าที่นี้ว่ะ Jurassic World ก็ใกล้กลับมาละซีซั่นสองแต่ซีซั่นสองกูน่าจะต้องเล่นใหม่หมดเลย เพราะไอ้ที่ผมเล่นมาเมื่อไหร่นี่เฟซบุ๊กเอาไปว่าผมจะเล่นซีซั่นแรกอีกหนึ่งตอนแล้วกันนะ เนื้อเนื้อลืมไปเนื้อไปดีว่าหายแล้วเนื้อจะไม่บัว สุกุไหม perfect perfect ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ไปช่างหัวแม่ง เบื่อเบื่อการเป็นไอ้นี่มากเดี๋ยวเราไป ทำอย่างอื่นดีกว่านี่ไงการอัปเดตร้านเปิดใหม่ ไม่ได้เล่นนะคิดถึงแต่ตรงนี้กูไม่เคยมาสวัสดีครับ ไปละ ซูเปอร์มาร์เก็ตร้านประจำกูเลย หวัดดี มีอะไรเล่นไหมเพิ่มเติมอ่ะ กับดักหนูอยู่นู่นอยู่นู่น ไปเล่นเป็นหนูดีกว่า เล่นกระทุย กูรู้นะว่ามันจะเล่นเป็นหนู ที่นี่ผมเป็นที่ที่ผมมาบ่อยโคตรโคตร ดูเข้าไป พร้อมนะบ้านกูแดกน้ำยาหนูไปเอาวัตถุดิบกัน คิดว่ามี อันนี้คือเป็นหนึ่งของอัปเดตที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่ซอสนั่นเอง ซึ่งหนูขาดไม่ได้ No ทำไมอ่ะ ทำไมมันดูเงียบเงียบเงาเงาวะ ทำไมมันดูเงียบเงียบเงาเงา ขอ วิธีการเล่นเป็นหนูที่แท้ทรูคือจะต้องขโมยเงินผม โอเคไม่อ่ะอาหารรสชาติไม่แดกใช่ไหม อาหารรสชาติหมาไม่แดกกันใช่ไหม อ่าเฮียนี่เนื้อไหม้ไปแล้ว กูเอาเนื้อโยนทิ้ง ถึงจะเป็นหนูแต่จิตใจผมยังเป็นคนทอดเนื้อ เห็นแป๊บเดียวกูกลายเป็นหนูปิ้งอยู่ตรงนั้น เขาให้ไปทอดตรงนู้นเว้ย ไม่ไม่แน่นอนกูว่าเออทอดตรงนั้นเออไม่ใช่ทอดตรงนั้น สวัสดีครับ ผมคือหนู ผมไม่แดกคุณหรอกเดี๋ยวคุณก็แอบแดกผม ชิบหายแล้วช่วยกูที พระเจ้าช่วยด้วย ปิ้ง กูบายละโชคดี อืม รอให้มันมากดตรงนี้ เชฟ ใครก็ได้ช่วยกดให้ทีอู้ทำไมมันแหลกๆวะ เชิบเชิบ ไอ้เครื่องคนที่กากไม่ใช่ คุณผู้ชมหรอกผมนี่แหละ ไม่ใช่มัน <laughs> มันเล่นน้ำกันอะ หมายหมายถึงเล่นน้ำในเกมนะ น้ำทอดเฟรนช์ฟรายแล้ว เจ็บเจ็บ เฮ้ยวิ่ง กูแค่รู้หนูได้ไอ้เกด เฮ้ย what's up อ้าวจะมา แกล้งทำเป็นแบบเฟรนช์ฟรายของมันดีกว่า นี่ ไปอ่ะ ดูนี่สำหรับไอ้พวกมนุษย์ที่ทำอาหารก็ไม่เป็น ดูนี่ ตะเกียกตะกายขึ้นมาจากน้ำ แอบฉกเงิน เพราะเป็นหนูฉกเงินได้ง่ายกว่า ตอนเป็นคนตอนตอนเป็นหนูเละยังเร็วเลยตอนเป็นคนกูโคตรเร็ว เฮ้ยตอนเป็นคนยังเร็วตอนเป็นหนูโคตรเร็ว เร็วไม่ใช่เร็ว ฮะ บางครั้งผมก็เล่นมุกผิดพลาด เดี๋ยวหนูเอาไปเสิร์ฟเองให้ไอ้พวกมนุษย์สำหรับไอ้พวกมนุษย์ที่เสิร์ฟก็ไม่เป็นอ่ะ ก็ไปละบ๊ายบายจบ เฮ้ยดูเว้ยเอามาดิเอามาไม่เว้ย โอ้ย แมวเหรอวะน่ะ กูคาดว่ามันเป็นแมวบอทแมวบอทน่ากลัวสุดเลยค่ะ โอเคมันไม่ใช่แมวบอท ดูนี่ ดาวเบื่อนอ๋อไอคนนี้ไอคนที่มันไปนี่ในท่อหนูกัน ไม่กูจะเตือน ไม่ไม่กูล่วง โชคดีมัน แล้วกัน เออไอเมล เอองั้นแหละ โชคดีโชคดีไปละ What กูไปอะบ๊ายบาย แล้วขอให้มีความสุข โอ้ยเฟรนไฟกู กูจะเอาเฟรนไฟไปลองมึงอีแมวหู ปล่อยกูลองเดี๋ยวนี้เราเพื่อนกัน ทอมแอนเจอรี่เคยดูเปล่า น่า ได้เวลาจับไอ้แมวงูนั่นโยนถังขยะแหละ ทำน้ำยาหนูกูใช่ไหม ทำน้ำยาหนูกูใช่ไหม กูจะโยนมึงถังขยะในสิ่งที่มึงทำกับหนูกู กูช็อตไฟฟ้าได้นะเว้ย กูช็อตไฟฟ้าใส่มือมึงได้ด้วยกูไม่กี้ได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม ไอเวนแล้วมึงก็เพิ่งมาเสิร์ฟในตอนนี้เนาะแล้วมึงจะเอาเสิร์ฟให้คนที่มันต้องการแฮมเบอร์เกอร์ทำเคย อะไร กูอยากจะบ้าตาย เอ่อมาที่ไหนแล้ววะเนี่ย ไม่รู้ อะไร ไม่มี ภารกิจตามล่าหาแมวโง่นั่น กี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้วเหรอไวจุงจุงเบยไวจังฝัก พูดอะไรวะ บางคนอาจจะงง มึงไม่เก่งเลยไปฝึกมาใหม่นะ สารภาพได้ มีอะไรตรงนี้เปล่า ไม่มีเจอแมว เราต้องหาแมวตัวสีฟ้า ไอ้สายฟ้าวิ่ง เบเกอรี่ ร้านเกเกอรี่ไม่ใช่นะแล้วมันจากไฟในวันนี้ เดี๋ยวยับกูไปละบ๊ายบาย ตรงนี้น่าต้องใช้หนูในการมุดอะ แป๊บหนึ่งนะ เขาตัดไปตอนนี้เลยมาเน่ ไอแมววิน มาเน่ จะลากมึงไปนรก ทำไงก็ให้มันดูเหมือนแมวสุดอะ เร็วๆอยู่นิ่งๆแมวบล็อกมึงแน่ เร็วๆ fucking หยุด fucking หยุดทำไมกูจับมึงไม่ได้ไอ้แมวเวียน เดี๋ยวในอนาคตเดี๋ยวในอนาคตจะสั่งให้ผู้สร้างอัปเดตหมาเข้ามาไล่กัดแมวนะ ไอ้แมว ไหน อยู่นิ่งๆใครแมวบอกใครอยู่นิ่งๆให้มึง ใครจะโง่อยู่นิ่งๆให้มึงจับล่ะ กูมีวิธีการแก้แค้นแบบอื่น ไม่มีอะไรตรงนี้เพราะฉะนั้นเราสมควรที่จะ กระโดดข้ามมันได้ไหม เยอะ มาเราสุดพักไปหนึ่งอันแล้วกันนะ เราจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่มันได้สร้าง นี่คือการแก้แค้น การล้างแค้นได้เริ่มต้นแล้ว ไม่มีเว้นไอ้มีเด็ก เจ เอ็ม ดี จงเจริญ เจ เอ็ม ดี จงเจริญไอ้เกี่ยวผัก มานี่ โยนไป มึงด้วย ไปกล่องเวท ใส่บนน้ำยางงูนี่ก็แค่ โยนเรียบไปมอแค่ อืมเราสมควรที่จะต้องใช่เราลืมภารกิจหลักไปเลย ลืมภารกิจหลักเลย เราจะต้องเข้าไปตรงนั้นแล้วก็ไอ้นั่น ชุบชุบ โชคดี นี่กูมาอยู่ไหนของโลกวะเนี่ย แมวเกลียดหนู ฮาเลลูยาของนี้กูไม่เคยเห็นมาเลยกูไม่เคยเห็น สกวดดิงติวจะต้องเข้าไป ก็ ดังนั้นหนูตัวนั้นก็เลยตายอยากไป จบ ยังรอดยังรอดยังรอด ไอ้ท่อนี้ผมสงสัยมานานแล้วมันคืออะไร เขาได้ได้ กูรู้แล้วมันคืออะไร บ๊ายบายเป็น เข้าเข้า ถูกมาตรงนี้ ไอ้ท่อหนูมึงชอบมึงอันเล็กนะแต่มึง ไอ้เชื่อมกับทุกทั้งเมืองเลยเหรอ อะอย่างนี้หนูประจนไทย รู้เลยทำไมทอมกับเจอรี่มันมันไปไหนมาไหนได้ เพราะอย่างนี้ เออแต่แมวมุดเองรู้หนูไม่ได้นะเออก็จริง เฮ้ย what's up เพื่อนฝูง อยากกินหนูทอดเปล่า แดก No อ้ายอีกเวนบ๊ายบายเพชร ฮะ อะไรวะนะ What the fuck มึงมานี่ไม่แมวเวนมึงมานี่มึงมามึงมา มึงมากูรู้ว่ามึงไม่ใช่เพย์มึงไม่ใช่บอท มึงสมควรมากับกูเดี๋ยวนี้ แมวเหี้ยเอออยู่นิ่งๆกูเลี้ยงข้าว มันเดินอะไรของมันอยู่วะนะ เออ อย่างเงี้ยมันมึงทำให้มันดูไม่เนียนนะว่ามันมันเป็น player มันไม่ใช่ bot อะมันถ้ามึงกระโดดข้ามงั้นมันดูไม่เนียนนะบัน ได้โปรดอยู่นิ่งๆ เข้าทางนี้แน่นอน กูลองเพลงอะไรกูวะ นายไปไหน อยากรู้นะ ไม่รู้ บอกเหี้ยอะไรวะนะ เออใช่สังเกตการจากด้านบนได้ นายไปไหน ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ไมโครเวฟเวน เลี้ยงมึงหาให้เลงช็อตหนูแต่นี่มึงช็อตมั่วเลย ตึ๊ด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  อะไร เดี๋ยวกูดึงหัวมึง ปฏิอะไรไปบ้าง อะไรวะ ตึ๊ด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  ทำไมเสียงเขาเป็นอย่างนั้นวะ เออใช้เสียงปกติได้เนาะโอเค ปึ๊บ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 ตื้อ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 กูจะจับมันถ่วงน้ำ กำลัง ขับไปเลยนี่นี่ไล่หนูแม่งเอ้ยไล่แมวแม่งเลย คนคนฉลาดเขาจะทำกันนะ กูจะขับไงนี่ เออขับขับอะจะขับ นี่ กูจะขับได้ไหม ไม่ได้ฮะ อืม ไอ้แมวมึงอยู่ไหน โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้โดยที่ผมจะ บ๊ายบายครับ ขอให้โชคดีและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยบ๊ายบาย ตะเลตะเล อ้าวไอเวนเดี๋ยวทำไมทำไมทำไม ยื้อเวลาให้คลิปมันยาวขึ้น เนี่ย บ๊ายบายพร้อมหนึ่งสองสามบาย